สวัสดีค่ะพบกับแพรแล้วนะคะ Pairy in Wonderland ค่ะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ แพรจะมาเปิด ช้อปปิ้ง haul กระเป๋านั่นเองขอผ่าน 11 11 มาใช่ไหมคะทุกคน Black Friday แล้วก็กำลังจะถึง 12 12 แล้วก็คือทุกคนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคะ ยังมีตังเหลือกินข้าวกันไหมก็คือช้อปปิ้งหนักมากก็คือช่วงแบบ end of the year ก็คือเซลล์เยอะมากใช่ไหมทุกคนก็นั่นแหละ วันนี้นะคะแพรก็ช้อปปิ้งมาเหมือนกัน แต่ว่า shopping list แพรราคาน่ารักกุบกิบมากกระเป๋าวันนี้นะคะมาในราคาหลักร้อยค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าไม่น่าเกิน 300 บาทอะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคัดมาอย่างดีมากแล้วก็คุณภาพดีมากที่มาเปิดให้ดูวันนี้เอาล่ะไม่รอช้าเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ใบแรกนะคะทุกคน นี่เลยเป็นกระเป๋าสีดำไซส์น่ารักมากแล้ว material เขาดีมากทุกคนเดี๋ยวขอบอกราคาก่อน จะบอกราคาทุกใบก่อนไม่ให้ทุกคนแบบเฮ้ยเวอร์มาก ใบนี้นะคะทุกคน 200 บาทค่ะทุกคนดีมากงานดีมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆคือแบบเขาจะเป็นหนังปั๊มแบบนี้นะคะทุกคนปั๊มเป็นลายแบบจระเข้เนาะแล้วก็โซ่สีทองแบบดูดีสวยมากนี่นี่นี่แล้วข้างในนะคะจริงๆแล้วเขามีสายยาวมาให้ด้วยนะคะนี่ ก็สามารถใส่เป็นสายยาวสายสั้นก็ได้นะคะเก๋กรุบคือรู้ปะ200 บาทคือมีให้ทั้งสายยาวนั้นคนนี่สายยาวนะ เอาไว้แบบพาดบ่า cross body อะไรเงี้ยมีสายสั้นให้อีก อะไรจะขนาดนั้นนะ ชึบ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  นี่เสร็จแล้ว สะพายจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่น่ารักกรุบมากมีโซ่ทองอะไรให้เรียบร้อยอะถ้าใครอยากให้มันดูหรูกว่านี้คือแพรไปจัดเป็นไข่มุกมานะคะนี่เส้นนี้ก็คือ50 บาทนะ จาก Shopee เหมือนกันนะคะเราก็สามารถ คล้องแบบนี้ได้สามารถออกงานได้เลยทุกคนดูหรูหรากรุบกริบมากนะคะแล้วก็กระเป๋าไม่ใหญ่เกินไปคือเวลาเราออกงานใส่ชุดราตรียาวหรือแบบ cocktail dress อะไรอย่างงี้นะคะก็จะไม่อยากให้ใช้กระเป๋าที่ใหญ่เกินไปมันจะดูเทอะทะนะคะจริงๆไซส์นี้ก็พอดีมากเลยแล้วเนี่ยทุกคนดูดิเราสามารถถือเป็นแบบคล้องไหล่ถือแบบนี้นะคะแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ไข่มุกก็จะห้อยลงมาแบบนี้คือน่ารักมากแล้วก็มีหลายสีด้วยมีสีขาวสีดำสีจำไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวไงแปะลิงก์ไว้ให้ description box นะคะทุกคนไปช้อปปิ้งกันได้อ่ะสำหรับไซส์นะคะจริงๆแล้วเขามีไซส์เล็กกว่านี้แต่ว่าแพรแนะนำเป็นไซส์นี้นะคะเพราะว่ามันจะใส่มือถือได้พอดีเลยนี่เห็นไหม เป็นไซส์มือถือแบบนี้อีกอันนึงไซส์เล็กกว่านี้จะใส่ไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้เป็น Note 10 Plus นะคะนี่ ใส่ได้พอดีเลยแล้วก็จุได้อีกเยอะเลยนะคะกำลังพอดีลิปสติกแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กำลังโอเคเลย ไปดูกันได้เดี๋ยวจะไปจัดสีเพิ่มทุกคนอันนี้คือดีมากนะ ต่อไปนะคะเป็นใบนี้นั่นเองนี่เลยค่ะจัดเป็นสีน้ำตาลมาบ้างนะคะทุกคนก็จริงๆแล้วเขามีเป็นสีดำสีน้ำตาลสีเบจอะไรเงี้ยเนาะก็แบบสีน้ำตาลดูวินเทจดีช่วงนี้กำลังมาด้วยนะคะใบนี้นะคะทุกคนราคาอยู่ที่180 บาท มันสวยมากทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลที่แบบว่าปั๊มลายด้วยนะคือกดตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงน้องออกมานะคะเขาจะเป็นแบบเกี่ยวแบบนี้เนาะข้างในก็คือจุเยอะอยู่นะแล้วก็มีสายยาวให้นะคะนี่ น่ารักมากก็คือเป็น cross body หรือว่าเป็น shoulder bag ได้เลยนะคะดูดีดูงามมากดูข้างหลังดู material โอ้โหคือแพรเป็นคน concern เรื่องแบบต้องใส่มือถือได้หนึ่งแล้วก็แบบว่าใส่ลิปสติกใส่เครื่องสำอางได้นะคะเป็นคนของเยอะเนาะก็ ใส่ได้จ้า นี่ไซส์นี้ได้เลยนะคะแล้วก็ไม่เทอะทะด้วย เหลือที่ไว้ให้แบบกระเป๋าตังลิปสติกพอดีเลยนะคะนี่ค่ะพอใส่สายออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า เขาจะยังเย็บไม่ค่อยดีแล้วก็หนังจะไม่ค่อยแบบดีขนาดนั้นนะคะก็คือตามราคานะคะทุกคน180 บาทนะคะนี่อ๋อแล้วก็จริงๆแล้วสีดำก็สวยนะทุกคนแต่ว่ายังไงก็ไปลองดูนะคะเผื่อใครชอบสีดำ ใบต่อไปนะคะทุกคนนี่เอาใจคนที่แบบว่า อยากได้กระเป๋าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ shoulder bag ใช่ไหม น่ารักมากเป็นลายน้องวัวแบบนี้นะคะแล้วก็ใบเล็กน่ารักมากทุกคนนี่ ตอนเห็นครั้งแรกแบบว่าเฮ้ยมันต้องดูแรสขนาดนี้เลยเหรอคือแบบ ด้วยส่วนทรงของน้องคือเวลาสะพายขึ้นมามันจะแบบว่าดูทอแลทอแลนิดนึงทุกคนนึกออกปะแล้วก็แบบลายวัวคือแบบ เฮ้ยน่ารักมันจะไม่เหมือนแบบลายงูหรือว่าลายม้าลายทุกคนคือความวัวมันจะมีความแบบ แอบแบลนิดนึงนะคะแบบแอบแบลแต่แบบเฮ้ยฉันแรดดูแบบทรงกระเป๋าด้วยอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกใช่ไหมทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะนี่แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบดูน่ารักมากทุกคนแล้วก็มาในไซส์ที่แบบกำลังดีมากๆเลยนะคะนี่ใกล้นะคะเขาก็จะเป็นหนังแบบที่แบบเช็ดออกง่ายด้วยนะเผื่อแบบใช้สีขาวแล้วมันเปื้อนอะไรแบบนี้นะคะนี่แล้วก็ข้างใน เขาจะมีโซ่มาให้ด้วยนะคะทุกคนนี่เป็นโซ่สีทองเราก็สามารถแบบว่าบางคนอาจจะได้อยากได้แบบเป็น cross body ขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะมี2ไซส์ด้วยนะคะมีไซส์เล็กกว่านี้แต่ว่าแพรแนะนำเป็นไซส์นี้นะคะเป็นไซส์ L ราคาอยู่ที่115 บาททุกคน ตกใจไหมตกใจเหมือนกันราคาดีมากแล้วก็ไซส์นี้ดีมากเลยนะคะแนะนำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอาให้มันใส่มือถือให้ได้ก่อนอีกไซส์หนึ่งก็คือใส่ไม่ได้นะคะนี่เป็นประมาณนี้แล้วก็ใบนี้ใหญ่อยู่นะใบนี้สามารถจุได้เยอะเลยทีเดียวนะคะทุกคนน่ารักมากนะคะไปดูกันนะคะ ใบต่อไปนะคะเป็นใบนี้นั่นเองใบนี้คือแพรชอบมากๆมากๆมากๆเลยทุกคนคือใบเนี้ยมันแบบถ้าทุกคนสั่งอะนะหรือว่าแบบให้ดูใกล้ๆเลยนะคือเขาตัดเย็บดีมาก material ดีมากดีที่สุดตั้งแต่ที่ผ่านมานะคะ4ใบที่ผ่านมาเอ้ย3ใบที่ผ่านมานะคะอันนี้คือเย็บดีแบบผ้าดีทุกอย่างข้างในเนียบไม่มีด้ายหลุดออกมาเลยนะคะนี่แล้วก็จุเยอะที่สุดไซส์แบบไซส์ box นิดนึงเนาะแล้วก็ทุกคนดูดิดูความทองเขาทองเขาจะเป็นทองหม่นนะคะคือดูดีดูดีมากจริงอันนี้ confirm แล้วก็อ่ะมาในราคา250 บาท คือใบนี้คือแพรสามารถแบบสะพายกับชุดไหนก็ได้คืออันนี้เป็นเดรสนะคะก็ใส่ได้เหมือนกันหรือว่าแบบบางทีอยากใส่กับแบบว่ายีนหรือว่าอะไรเงี้ยก็แบบใส่ได้เหมือนกันทุกคนแล้วแบบมันแต่งตัวง่ายแล้วมันก็มาในสีที่แบบโอเคเขา mix and match ได้ดีมากๆนะคะอ๋อแต่ว่าอย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าใบนี้จะไปเร็วแน่นอนอ่ะก็คือผ้าคือตรงนี้เขาเป็นผ้าจริงๆทุกคนไม่ได้เป็นแบบเป็นหนังนะคะก็คือน่าจะดำเร็วมากๆแล้วก็ถ้าเลอะน่าจะเช็ดออกยากด้วยนะคะก็เนี่ยมันเริ่มจะดำแล้วเพราะว่าใช้สมบุกสมบันมากไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ description box นะคะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนตัวต่อไปนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะทุกคนนี่เลยเอาใจสาวหวานนะคะหรือว่าใครที่แบบอยากไปเที่ยวทะเลนะคะอันนี้ก็เหมาะมากเอ้ยไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ป่ะเขาค้อเห็นช่วงนี้คนไปบ่อยเชียงคานอะไรแบบเนี้ยเหมาะมากทุกคนไม่ถือแบบกับดอกไม้อะไรอย่างงี้นะคะก็เหมาะมากทุกคนอะตัวนี้นะคะบอกก่อนว่าราคาสูงที่สุดจากที่ผ่านมาทั้งหมดทั้ง5ใบนะคะราคาอยู่ที่299 บาท ราคาดีมากอะทุกคนแล้วคือไม่กองแกงเขาใช้คำว่ากองแกงไหมไม่กองแกงแล้วก็ดูดีดูแพงแบบอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยแล้วก็ไข่มุกเนี่ยเขาให้มานะคะอันนี้ไม่ใช่อันที่ซื้อมานะทุกคนราคาเนี้ยเหมือนได้ไข่มุกด้วยอันนี้ไข่มุกที่แพรซื้อมาอันนี้แพรใส่นี้อยู่นะคะนี่คือ299ได้ไข่มุกด้วยอ่ะคุ้มมากเพราะว่าจริงๆแล้วไข่มุกเส้นหนึ่งก็ประมาณ50 บาทแล้วก็ถือว่าแบบอ่ะใบนี้250นึกออกปะ ดูดิเนี่ยแล้วมาเป็นแบบสานๆแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างในเป็นถุงซึ่งถุงเขาแบบเย็บติดกับตัวนี้เลยนะไม่ได้แบบแยกกันนะคะข้างในมีสร้อยทองให้ด้วยนะคะเอาไว้ cross body ได้นะคะทุกคนแบบนี้แล้วก็นี่จุเยอะมากข้างในใหญ่มากนะ คือใบเนี้ยสวยเลยอะ299ได้แบบเนี้ยได้หมดเลยทุกคนมันดีมากอยากให้ไปดูกันมันดีแล้วไข่มุกแบบเส้นใหญ่อัน50 บาทอะยังเส้นเล็กกว่าทุกคนดูดิ โอ้ มันสามารถ cross body ได้นะคะหรือว่าอาจจะอยากแค่นี้ อ่ะเกี่ยวแขนเบาๆเห็นไหมใส่ยังไงก็สวยเพราะว่าเขาทำมาดีมากจริงๆนะคะยังไงไปดูกันได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคน หมดแล้วนะคะทั้งหมด 5 ใบที่เอามาเปิดให้ดูช้อปปิ้ง haul วันนี้นะคะ จะบอกว่าคุ้มมากคุ้มใช่ไหมก็คือถ้าใครอยากตามนะคะ แพรแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box แน่นอนนะคะ ข้างล่างนะคะ ไปตามช้อปปิ้งกันได้แล้วก็อันนี้คือส่งมาเร็วมากเลยนะ อย่างอันเนี้ยประมาณวันหนึ่งก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบใบไหน หรือว่าตามซื้อใบไหนแล้วนะคะยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีกระเป๋าแนะนำแพรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เหมือนกันค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย